This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears.
The Secret Sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce Podcast
What's your secret?
การศึกษาแห่งอนาคตจะเป็นอย่างไร เมื่อโควิด-19 เข้ามาเปลี่ยนแปลงการศึกษาของโรงเรียนทุกแห่งทั่วโลกนะครับ ไม่สามารถที่จะเปิดโรงเรียนได้ต้องเรียนผ่านออนไลน์ คำถามก็คือ the new normal the next normal หลังจากนี้ของการศึกษา มันจะกลับมาเป็นแบบเดิมไหมครับ หรือว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเลย การเรียนแบบออนไลน์มีข้อดีข้อเสียอย่างไร ความท้าทายคืออะไร และทักษะแห่งอนาคตที่เราจำเป็นต้องสอนเด็กๆนะครับ หรือว่าแม้แต่คนที่เป็นผู้ใหญ่เองก็ตามเนี่ย คืออะไร โรงเรียนที่เป็น physical ยังจำเป็นอยู่หรือไม่ คุณครูต้องปรับตัว reskill upskill ตัวเองอย่างไร เหล่านี้คือคำถามใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราต้องมาคิดกันให้ดีครับ เพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของระบบการศึกษา ผมคิดว่าในรอบ100 ปีเลยด้วยซ้ำนะครับ แน่นอนครับ ผมก็ได้พูดคุยกับบุคคลหลายท่านนะครับ แต่วันนี้มีบุคคลท่านหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะพูดคุย แล้วก็เอามาแชร์ให้กับคุณผู้ฟังนะครับ เขาคือครูใหญ่แล้วก็ประธานฝ่ายบริหารโรงเรียนนานาชาติบรอมโกรฟนะครับ หรือว่า Bromsgrove International School นะครับ ชื่อว่าดร.แดนมัวครับ ดร.แดนมัวเป็นครูใหญ่และประธานบริหารโรงเรียนนานาชาติบรอมโกรฟประเทศไทยนะครับ นอกเหนือจากนี้เขายังเป็นประธานสมาคมกิจกรรมโรงเรียนนานาชาติแห่งประเทศไทย แล้วก็มีประสบการณ์ทำงานในแวดวงการศึกษาเนี่ยกว่า 20 ปีนะครับ อยู่ในเอเชียเนี่ย 17 ปี สำหรับบรอมโกรฟเนี่ย ดร.แดนมัวอยู่มาแล้วเป็นปีที่ 6 นะครับ ขออนุญาตเล่าสั้นๆถึงโรงเรียนนานาชาติบรอมโกรฟสักเล็กน้อยนะครับ ก็จริงๆเปิดในประเทศไทยเป็นปีที่ 18 แล้วนะครับ มีทั้งแบบประจำแล้วก็ไปกลับนะครับ โรงเรียนต้นแบบคือโรงเรียนบรอมโกรฟที่อยู่ที่อังกฤษเลยนะครับ ก่อตั้งเนี่ยโอ้โห เกือบ 500 ปีแล้วนะครับ ถือได้ว่าเป็น1ใน 5 โรงเรียนประจำที่ดีที่สุดของประเทศอังกฤษนะครับ สำหรับประเทศไทยเนี่ยเขาก็ได้ยึดถือเอาแบบปฏิบัติจากโรงเรียนต้นแบบมาปรับใช้นะครับ แล้วก็มีการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มั่นใจได้ถึงมาตรฐานของการเรียนการสอน แล้วก็ประเพณีปฏิบัติตามระบบอังกฤษอย่างแท้จริง ความน่าสนใจก็คือโรงเรียนนานาชาติเนี่ยเขาจะเป็นโรงเรียนที่มีการปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ แน่นอนก็คือเขามีต้นทุนมีเงินทุนระดับหนึ่งนะครับ แต่เราก็สามารถเรียนรู้จากเขาได้นะครับว่าเขามีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไง และโรงเรียนนานาชาติบรอมโกรฟเนี่ยเขาได้ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงที่โรงเรียนต้องถูกปิดเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ น่าสนใจครับ เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ไปทีละข้อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเสียงของคุณดร.แดนมัวเนี่ยให้ฟังด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราก็คุยกันก่อนนะครับ ผมก็คุยว่าตอนนี้สถานการณ์ของบรอมโกรฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ปิดไปการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างนะครับ ดร.แดนมูเขาก็เล่าให้ฟังครับว่าตอนนี้เขาก็เริ่มใช้การเรียนออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆของ Google นะครับ คือต้องบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์โควิด-19 เนี่ยนะครับดร.แดนมูเขาก็ได้มีการเตรียมพร้อมพัฒนาการเรียนการสอนระบบทางไกลหรือว่า Online Learning เนี่ยเพื่อเตรียมตัวตั้งรับกับสถานการณ์ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับซึ่งตรงกับช่วงปิดกลางภาคเรียนที่2หรือว่า half term break พอดีเนี่ย ในสถานการณ์ปกตินะครับช่วงปิดเรียนแบบนี้นักเรียนต่างชาติเนี่ยเขาก็จะมีบ้างนะครับที่กลับไปยังประเทศของตัวเอง แล้วก็มีนักเรียนบางส่วนที่ยังเดินทางท่องเที่ยวทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศร่วมกับครอบครัวนะครับ ทำให้นักเรียนบางคนเนี่ยเดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยงก็บางส่วนก็คงไม่สามารถเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยได้บางส่วนก็ต้องถูกกักตัวเพื่อดูอาการทำให้ไม่สามารถมาเรียนได้นะครับแต่ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับเขาเตรียมการไว้ก่อนแล้วก็โชคดีนะครับเรื่องของการสอนออนไลน์ล่วงหน้านักเรียนทุกคนนะครับจึงเรียนได้แบบปกติแม้ว่าจะอยู่สถานีแห่งไหนก็ตามบนโลกนี้นะครับ ก็ทำหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการสั่งการบ้านการส่งงานการให้โจทย์นักเรียนเพื่อไปศึกษาผ่านเว็บไซต์ต่างๆด้วยตัวเองนะครับ ในแง่ของเด็กประถมและมัธยมต้นเนี่ยเขาก็ส่งเสริมให้ผู้ปกครองของเด็กมีส่วนในการใช้งานระบบออนไลน์นี้เช่นกัน เพื่อช่วยส่งเสริมการเรียนของเด็กนะครับ เขาย้ำมากเลยครับว่าผู้ปกครองสำคัญมากนะครับกับการเรียนออนไลน์ที่บ้านของเด็กๆนะครับ ก็พอสิ่งเหล่านี้เขาเตรียมตัวมาทำให้พอสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยมันบานปลายช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้ถามว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจในการเรียนรู้ของเขาที่เขาทำมามีอะไรที่ผิดพลาดมีอะไรที่เขาอยากจะแชร์ให้เราฟังบ้างนะครับ ข้อที่1ครับผมว่าสิ่งนี้น่าสนใจมาก พอผมถามว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากการที่คุณเริ่มเรียนออนไลน์ เขาบอกว่า สำคัญที่สุดครับคุณต้องค่อยๆทำทีละ step by step นะครับต้องเติบโตแบบออร์แกนิก คือพอพูดถึงเรียนออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแต่ละคนพอบอกให้เรียนออนไลน์ปุ๊บแล้วมันเรียนได้เลยมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับมันมีทักษะแต่ละคนไม่เท่ากันและการเข้าถึงเทคโนโลยีแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน เมื่อจะใช้การเรียนรู้ออนไลน์ในระดับที่กว้างขึ้นเนี่ยต้องแน่ใจว่าแต่ละขั้นตอนของโรงเรียนมีกิจกรรมการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน เช่นคลาสสอนเด็ก3ขวบต้องสั้น และน่าสนใจเพื่อดึงดูดความสนใจเด็กนะครับหรือว่าคลาสสอนเด็กมัธยมเนี่ยอาจมีการใช้สัดส่วนนะครับของการสอนด้วยการอัดคลิปวิดีโอทิ้งไว้แล้วก็มีไลฟ์ก็คือการสอนสด ต้องมีการออกแบบแบบฝึกหัดข้อสอบแล้วก็ขั้นตอนการให้ข้อเสนอแนะจากอาจารย์นะครับเขาบอกว่าการลงรายละเอียดเช่นนี้ต้องทำค่อยๆทำมากๆเลยทีละ step ทีละบันไดเลยเพื่อให้เด็กและผู้ปกครองตามทันนะใช้คำนี้เลยครับเขาเปรียบเทียบดีมากผมชอบมากเขาเปรียบเหมือนการที่คุณเรียนดนตรีครับเขาบอกคุณคงไม่สามารถจบการเรียนไวโอลินแล้วกระโดดไปเล่นวงออเคสตราได้ทันที คุณต้องค่อยๆเรียนเครื่องดนตรีทีละชิ้นนะครับเพราะว่าถ้าเขาตามไม่ทันเนี่ยเขาก็จะหยุดเรียนรู้หรือว่าแม้กระทั่งที่จะเดินถอยหลังด้วยนะครับ เขาบอกของบรอมโกรฟเนี่ยโชคดีตรงที่เขามีบทเรียนที่บันทึกไว้แล้วก็คืออัดเก็บไว้แล้วก็มีแบบสอนสดเนี่ยก็สามารถทำให้เขาจัดตารางได้ใน1วันโดยที่ ไม่ทำให้นักเรียนรู้สึกว่าหนักจนเกินไป แล้วก็สามารถให้เวลาอันนี้ฟังดีๆนะครับให้เวลากับการรับฟังความคิดเห็น ให้ครูมีโอกาสคุย1ต่อ1กับนักเรียน ให้คำแนะนำ ความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับวิธีที่พวกเขาสามารถปรับปรุงเพื่อให้แน่ใจว่าการโต้ตอบแบบ2ทางยังคงเกิดขึ้นนะครับซึ่งบางโรงเรียนอาจจะยังไม่มีเพราะฉะนั้นออนไลน์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะปล่อยทิ้งเขาไปเลยนะครับแต่ว่าในบรอมโกรฟเนี่ยเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับการที่เป็น one on one ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันมีอยู่แล้วในโรงเรียนที่ปกติที่ไม่ใช่ออนไลน์ แต่พอมาเป็นออนไลน์เนี่ยเขาบอกว่าต้องอย่าลืม ในช่วงนี้มากๆนะครับพอช่วงปลายเทอม2ต้นเทอม3ที่บรอมโกรฟเขาก็จะมีหัวหน้าในฝ่ายต่างๆมาประชุมกันหลายครั้งเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าอนุบาลหัวหน้าประถมหรือว่าหัวหน้ามัธยมและทีมเนี่ย จากการที่ทำงานร่วมกันมารับฟังข้อเสนอแนะจากพนักงานนักเรียนและผู้ปกครองเพื่อปรับสิ่งต่างๆให้ดียิ่งขึ้นนะครับเมื่อจะก้าวสู่เทอม3เพราะฉะนั้นลองไปฟังกันดูครับว่า step by step ในความหมายของคุณแดนมัวคืออะไร
Knowing how many recorded lessons and how many live lessons we could manage in a day without overloading the students, fitting in time for feedback, fitting in time for the teacher to have a one-to-one Google Hangout with that child on video, to feedback and the assessment and to give advice and how they could have improved, how they could have done something differently, to make sure there is that two-way interaction still that sometimes online learning doesn't have. So we made sure from the very start of this process, we put in the foundations of our online learning platform and the structure of our online platform to make sure it wasn't too much too soon. So as we move into term three, starting next week when we are still closed and online learning is taking place, we are having more live lessons. We are having a twice a day group catch up with the class teacher or the form tutor talking to all the students at once if they want to. We are making sure that the length of each of the tasks isn't overloaded. Now we've been doing it for 2 weeks before the holiday. So this 2-week period of holiday in between the end of term two at Bromsgrove and the start of term three has been very much consolidation, staff reflection, the heads of the different schools, the head of early years, the head of primary and the head of secondary, working with their team, getting feedback from the staff, getting feedback from the students, getting feedback from the parents, and then changing and adapting things to make it even better as we move into the third term. So it's very much an organic developmental process at Our Home Learning. We haven't simply gone off the shelf, picked up Zoom, uploaded Google and hoped for the best, like some schools have done, because they've had no choice but to do that.
ข้อที่2ครับ ต้องสอนความรู้นอกตำราเรียน ซึ่งความหมายของคุณแดนมัวก็คือการสร้างทัศนคติและ mindset ที่มีประสิทธิภาพ เขามีโปรแกรมหนึ่งเลยครับในช่วงที่โรงเรียนเปิดปกติเนี่ยชื่อว่า BEAM นะครับ BEAM B-E-A-M นะครับ ย่อมาจาก Building Effective Attitude and Mindset นะครับเขาพูดตรงนี้เลยเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคนเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็ตามนักเรียนหรือเด็กเนี่ยก็เป็นสัตว์สังคมนะครับ ตอนเด็กๆคิดย้อนกลับไปเนี่ยเราอยู่กันที่โรงเรียนนะครับแม้ว่าเราจะเป็นผู้ใหญ่ในตอนนี้นะครับ ลักษณะนิสัยบางอย่างเราถูกหล่อหลอมตอนที่อยู่โรงเรียนนะครับพอไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเด็กนะครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่คุณเป็นโรงเรียนแม้ว่าเขาจะมาโรงเรียนไม่ได้เนี่ยคุณต้องแน่ใจให้ได้ครับว่าคุณให้การสนับสนุนนักเรียนของเราเนี่ยทั้งในด้านจิตใจและในแง่ของการศึกษาด้วยนะครับเพราะว่าการจะพัฒนาอุปนิสัยแล้วก็ตัวตนเนี่ยเพื่อเตรียมพร้อมให้เขา สามารถที่จะเข้าทำงานกับสังคมหรือกับโลกได้เนี่ยคือต้องสอนให้เขาทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใดการเรียนรู้ออนไลน์นั่งอยู่บนคอมพิวเตอร์หาข้อมูลเนี่ยไอ้พวกนี้แม้ว่ามันจะช่วยลดความไม่จำเป็นของมนุษย์นะครับเอาไปทำเรื่องที่สำคัญสำคัญเนี่ยแต่ท้ายที่สุดครับมนุษย์เนี่ยก็ยังต้องทำงานร่วมกันเป็นทีมยังต้องร่วมมือกันนะครับเพราะฉะนั้นชุดทักษะการเรียนแบบออนไลน์แบบเนี้ย จะต้องสอนเขาด้วยไม่ใช่สอนแค่ความรู้ในตำราอย่างเดียวนะครับก็คือเรื่องของบีมอย่างที่เขากล่าวไปแล้วนะครับคือการสร้างทัศนคติและ mindset ที่มีประสิทธิภาพ เป็นส่วนหนึ่งเลยที่สำคัญมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเป็นทีมการสามารถแยกแยะข่าวปลอมได้นะครับการใช้อินเทอร์เน็ตการดูแลสุขภาพเพศศึกษายาเสพติดชีวิตที่คนต้องเรียนรู้ในฐานะเด็กนะครับแล้วก็ต้องเรียนรู้เนี่ยในวิธีที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าคุณจะต้องสามารถถามคำถามกับคุณครูด้วยก็กับเพื่อนๆได้นะครับ คุณแดนโมยังบอกนะครับว่ามันน่าทึ่งมากนะครับเขาเห็นจำนวนเด็กมากมายเลยพยายามติดต่อหาครูนะครับในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเหงาฮะแล้วก็เขาเปิดเผยมากขึ้นมากเด็กๆนี่พูดกับเขากับคุณครูอยากจะมาเล่าอะไรให้ฟังเต็มไปหมดนะครับ แม้ว่าในวัฒนธรรมไทยก่อนหน้านี้ เราจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวนะคนไทยอาจจะไม่ได้ชอบแสดงความคิดเห็นมากนักนะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อายนะครับแต่พอตอนนี้เด็กไทยเนี่ยจำนวนมากเนี่ยเขาเปิดเผยกับครูนะครับว่ารู้สึกเหงามากแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆพอไม่ได้อยู่ด้วยกันในห้องเรียนนะครับเพราะฉะนั้น ในฐานะที่เราเป็นสถาบันการศึกษาเนี่ยเราก็ต้องประเมินให้ดีนะครับว่าความสำคัญของโรงเรียนแบบที่เป็นที่รวมสังคมเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งมากเลย ที่จะช่วยพัฒนาบุคลิกภาพหรือว่า ความสามารถของนักเรียนคนคนนั้นนะครับเพราะฉะนั้น แม้ว่าจะเป็นออนไลน์ต้องอย่าลืมคิดเรื่องนี้ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเขายังได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆอยู่นะครับต้องทำให้เขาไม่รู้สึกเหงาไม่มีปัญหาทางจิตใจแล้วก็มีความสุขเพราะฉะนั้นสิ่งที่บรอมโกฟทำเนี่ยเขาทำก็คือสามารถพูดคุยกับที่ปรึกษาของโรงเรียนบนแพลตฟอร์ม Google ได้ แล้วก็มีบทสนทนาที่ หากว่าเป็นความลับเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันแม้ว่าจะไม่ได้มาโรงเรียนนะครับ
So in terms of developing a student and making sure that student is mentally okay and are happy and content, we have a program in school when the school is open that we call BEAM, which is Building Effective Attitudes and Mindsets.
And part of that lesson is about social well-being, working in a team, looking at media, looking at fake news, looking at the internet, looking at internet usage, looking at health education, sex education, drug education, all of those things in life that you need to learn about as a young person, but you learn about it in a very secure way where you can ask questions to your teacher and you can talk about it with your peers as well. So as a school, Ken, we've always had a very large focus on student development and well-being outside of the academics. So when online learning is taking place, as a school, we have been very careful to make sure those students are not feeling lonely, they are not having mental issues, and they are happy, and they can talk to the school counsellor on the Google platform, and they can have a confidential conversation with that counsellor if they want to, even though they're not at school. So it's very, very important.
ข้อที่3ครับเราพูดแต่กับนักเรียนครับจริงๆอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากผมก็ถามไปว่า คุณครูล่ะทำยังไงเพราะจริงๆแล้วคุณครูสำคัญมากในการจะต้องมีทักษะนะครับที่จะไปสอนนักเรียนต่อโดยเฉพาะทักษะใหม่ๆในตอนนี้นะครับ คุณแดนโมพูดประโยคนึงที่ผมชอบมากเลยเขาบอกว่า คุณครูเนี่ยจะต้องปรับปรุงทักษะของครูอย่างต่อเนื่องต้องทำเลยใช้คำว่าต้องทำเพราะการที่คุณมีวุฒินะครับของการเป็นครูเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นครูที่ดีเลยการจบการศึกษามาไปเรียนมาเนี่ยไม่ได้การันตีเลย แต่การจะบอกว่าคุณเป็นครูที่ดีหรือไม่ดีคือการที่คุณจะต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เห็นไหมครับแม้แต่ครูเองก็ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพราะฉะนั้นโรงเรียนสถาบันการศึกษาก็ต้องให้ความรู้กับครูด้วยเหมือนกันไม่ใช่แค่ให้ความรู้กับนักเรียนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการสอนผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ 100% เนี่ยเขาบอกนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเชิง mindset ของครูนะครับต้องรับมือให้ได้หรือว่า ก็มีอย่างอีกประโยชน์นึงที่ผมค่อนข้างชอบว่าในอนาคตเนี่ยเขาบอกว่าคุณครูเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่ยืนอยู่หน้าห้องแล้วก็สอนไม่ใช่ teacher อีกต่อไปแต่คุณครูเนี่ยจะต้องมีบทบาทการเป็น facilitator คนอำนวยความสะดวกอาจจะอยู่หลังห้องก็ได้อยู่กลางห้องก็ได้อำนวยความสะดวกให้กับทุกคนนะครับให้ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีอิสระสามารถที่จะถามได้หรือว่าสามารถที่จะไปหาข้อมูลต่างๆนานาต่อได้
Just because someone is a qualified teacher doesn't mean to say they are an outstanding teacher who's constantly developing. And teachers, by their very nature, need to be upskilled constantly, because what's happening this year in our school academically, from a teaching and learning perspective, is very different to what was happening even 3 years ago in terms of the way teachers are teaching. The development of the research in teaching from the UK and the US, but primarily from the UK, is huge in its impact on how teachers teach in the classroom, how the human brain works, how a child learns, how a child's cognitive development can change depending upon the way a teacher teaches and the way a teacher It constructs the learning in that lesson. You know, the way a student learns, whether it's a visual learner, auditory learner, etc., etc. So we have to constantly train our teachers. Absolutely we do. And I think that the recent shift, or the recent sudden shift to online learning, has been a real eye-opener for some of our more experienced teachers who have been teaching for many years. When they graduated from university, there was, the internet was just starting, or the internet wasn't even there when they were at university. And to suddenly be told you're now teaching 100% online platform at home for the next 2 months, I think was quite a big shift for some of our teachers' mindset. But they've coped very well and they've developed very, very quickly, which is fantastic.
ข้อที่ 4 ครับ ข้อนี้ผมเคยจัดรายการแล้วก็พูดบ่อยนะครับ ว่าการศึกษาต้องพัฒนาเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และต้องสอนในเรื่องของทักษะสำหรับศตวรรษที่ 21 นะครับ ก็คือ 21st Century Skills แต่ว่าคุณแดนมัวบอกว่าไม่พอแล้วครับ หลังจากนี้ทักษะสำหรับอนาคตเนี่ยมันต้องเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่เขายกตัวอย่างมาก็คือว่ามันมีประมาณ 12 ข้อนะครับที่คุณแดนมัวคิดว่าจำเป็นมากเป็นทักษะสำหรับอนาคตนะครับ ก็คือการคิดวิเคราะห์นะครับ การคิดสร้างสรรค์ การทำงานร่วมกัน การสื่อสาร การใช้ข้อมูลให้เป็น การรู้เท่าทันสื่อ การรู้เท่าทันเทคโนโลยี ความเป็นผู้นำ ความคิดริเริ่มนะครับ ความยืดหยุ่น การทำงานให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็การเข้าสังคม อันนี้คือ 12 ข้อที่คุณแดนมัวบอกว่าเป็นทักษะสำหรับศตวรรษที่ 21 ที่ต้องมีอยู่แล้ว แต่ ต้องมีมากกว่านั้นแหละครับ ปัจจุบันไม่พอครับ ต้องมีมากกว่านั้น ทักษะที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็เช่นเรื่องของการเราสามารถที่จะเสพสื่อออนไลน์ได้เป็นมีประสิทธิภาพ หาข้อมูลร่วมกับผู้อื่นบนโลกออนไลน์ได้ การคัดกรอง fake news การใช้ชีวิตอย่างมีสมดุลบนโลกดิจิทัล หรือแม้กระทั่งการทำอาหารเองที่บ้านนะ แต่มีข้อหนึ่งที่ผมชอบครับ คือการที่เราสามารถที่จะปรับตัวได้กับความเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราไม่ได้สอนเด็กแค่ 12 ทักษะนั้นอีกต่อไป หรือทักษะที่เป็นวิชาสามัญนะครับ พวกวิศวะสถาปัตย์วิทยาศาสตร์เนี่ย แต่ว่าจะต้องสอนในเรื่องของทักษะอื่นๆ นอกเหนือจาก ที่พูดมาแล้ว 12 ข้อด้วย ก็เป็นความท้าทายใหญ่นะครับ แต่นอกเหนือ 12 ทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับศตวรรษที่ 21 แล้วนะครับ ทางโรงเรียนนานาชาติบอมโกรฟเนี่ยเขามี 8 บุคลิกลักษณะสำคัญนะครับ ที่เขาพยายามบ่มเพาะให้กับนักเรียนของเขาเองนะครับ เขาเรียกว่า learner profile น่าสนใจนะครับว่า learner profile เนี่ยคืออะไร เขาบอกว่าบุคลิกลักษณะทั้ง 8 นี้จะทำให้นักเรียนเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพ global citizen นะครับ สามารถเติมเต็มชีวิตของตนเองได้ เติมเต็มชีวิตของคนอื่นได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมีความสุขได้นะครับ learner profile ที่เป็น global citizen อันนี้ลองฟังแล้วลองคิดตามด้วยก็ได้นะครับว่าตัวคุณเองเนี่ยมีทักษะเหล่านี้หรือเปล่า หรือว่าลูกหลานของตัวคุณเองเนี่ยคุณได้ปลูกฝังให้เขามีทักษะเหล่านี้หรือเปล่า 8 อย่างนะครับ ซึ่งผมคิดว่าจำเป็นทุกข้อนะครับ ข้อที่1ครับคือ positivity นะครับ ก็คือการคิดในแง่บวกนะครับ อันที่2คือ team player การรู้จักทำงานเป็นทีม 3. Risk taker ก็คือรู้จักเสี่ยงในวงเล็บว่าอย่างมีสติ แล้วก็คิดรอบคอบ 4 คือ independent ครับ ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ 5. Reflective นะครับ การรู้จักคิดวิเคราะห์ ไตร่ตรอง และสามารถพิจารณาแก้ไขในสิ่งที่เกิดขึ้น 6. Kindness ครับ การมีจิตใจอบอ้อมอารี 7 ครับ determined ความมุมานะแน่วแน่ตั้งใจ และ 8 ครับ curiosity นะครับ ความกระหายใคร่รู้ อยากรู้ อยากเห็นครับ
Teaching those critical skills, those 21st century skills, as everyone likes to call them, making sure students are not just able to read, write, talk, collaborate, but making them relevant to the future that's ahead of them. Can they find information online? Can they work independently and collaboratively online? Can they take information, process that information, and adapt that information? Can they make it different to what it is in the first place? All of those skills will be taught in schools, and all of those schools can be taught online or in the classroom.
ข้อต่อมาครับ อันนี้อาจจะไม่ถึงขั้นเป็นข้อแนะนำนะครับ แต่ว่าเป็นข้อสังเกตที่ผมถามเรื่องระบบการศึกษาไทยนะครับ เพราะว่าแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีอำนาจอะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาไทย แต่เขาเป็นแถวหน้าของโลก เขาน่าจะเห็นอะไรบางอย่างในการศึกษาไทยได้นะครับ เขาบอกว่าประเทศไทยมีเป็นประเทศที่แบบ adopt โลกออนไลน์ดีมากนะครับ การใช้โทรศัพท์มือถือเรานี่สุดยอดหลายคนคงทราบเนาะ การใช้โซเชียลมีเดีย Facebook เองนะครับ YouTube เอง หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยใช้ LINE เนี่ยคุยกันเยอะมากนะครับกับเกี่ยวกับลูกนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยมีข้อได้เปรียบตรงนี้ แต่ความท้าทายก็คือว่าการเข้าถึงเทคโนโลยีแบบนี้มันมีความแตกต่างกันในทั้งประเทศ แน่นอนโรงเรียนนานาชาติหรือโรงเรียนเอกชนเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้ว แต่โรงเรียนของรัฐเนี่ยไม่ได้มีเงินถุงเงินถังมาก หรือโครงสร้างพื้นฐานก็ไม่ได้ดีมาก จะทำยังไงให้เขาสามารถเข้าถึงได้ และข้อที่2ครับ แม้ว่าจะทำให้เขาเข้าถึงได้ เรามีเทคโนโลยี 4G 5G เราไปติดตั้งให้ เราแจก iPad เราแจกแท็บเล็ต เราแจกอะไรให้หมดเลย มีโครงการมากมาย แต่จริงๆแล้วเนี่ยสำคัญไม่ใช่เรื่องของว่าแจกเทคโนโลยีครับ แต่เราต้องทำให้เด็กๆเนี่ย โดยเฉพาะเด็กๆที่อยู่ในชนบทเล็กๆเนี่ย เห็นความสำคัญในการใช้เทคโนโลยี และเป็นส่วนหนึ่งในโลกนะครับของอนาคต และสามารถใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง เห็นไหมครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้แจก iPad แล้วจบ แต่คุณต้องสอนเขาในเรื่องนี้ด้วยให้เขาสามารถเข้าใจการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง ก็ถือว่าเป็นการตั้งข้อสังเกตละกันนะครับ
So if I was going to solve the education future of Thailand, which I'm not because I'm not a Thai government minister.
Please, thank you.
<laughs> But if I was going to solve it, I would invest Specifically, millions of baht funding for appropriate technology. And when I say appropriate, I don't mean just buying iPads or other tablets that may not be used appropriately. I'm talking about how you invest in the infrastructure of technology in schools. And that has to be very specific to different parts of the country depending upon their need. And I think it can't just be a one policy fits all, some grandiose scheme to invest millions of baht in a project that I know government ministers all over the world, not just in Thailand, like to do. They like to have a grand project. But I think to improve education in Thailand for everybody, we have to go back to basics. We have to go back to the way we train teachers in Thai university, in Thai teaching college. We need to go back to the way that children learn in government schools in Thailand. And we have to go back to look at how we can make sure that those children in those smallest rural schools understand technology and know how important it is to use technology to be able to be part of the future world.
ข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้ค่อนข้างชอบนะครับ เขาใช้คำว่าโรงเรียนที่ไร้โทรศัพท์มือถือ คือเราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยเราพูดกันเรื่องโลกออนไลน์ เราพูดกันเรื่องโลกดิจิตอล เราพูดกันว่าโรงเรียนต้องมีแพลตฟอร์มออนไลน์ต้องสอนออนไลน์ แต่จริงๆมันมีอีกด้านหนึ่งนะครับ the other side นะครับของเหรียญที่จริงๆแล้วผมว่าเราก็ต้องคิดกันให้มากพอสมควรเลย เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาก็เล่าชีวิตของเขาให้ฟังเลยนะคุณแดนมัวบอกว่า30 กว่าปีก่อนเขาเป็นเด็กเนี่ยเขาอยู่โรงเรียนประจำแล้วก็บางทีก็อยู่โรงเรียนไม่ประจำบ้างนะครับเขากลับบ้านไปเนี่ยเขาปั่นจักรยานมีอิสระเหมือนนกเลยนะครับไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับพ่อกับแม่เขาแค่บอกว่าเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้นะแล้วเขาก็หายไปเลยนะครับไปเล่นกับเพื่อนไปขี่จักรยานในชนบทนะครับมีอิสระมากแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปผู้ปกครองเนี่ยรู้หมดเลยว่าลูกอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ถนนสายไหนผ่านการติดต่อผ่านโทรศัพท์นะครับสื่อสารกับลูกเนี่ยได้24ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad โทรศัพท์ Apple Watch Smart Watch ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถติดต่อได้แต่ว่าจริงๆการที่เราอยู่ในโลกออนไลน์มากจนเกินไปจริงๆมันอาจจะไม่ส่งผลดีนักใช่ไหมครับอันนี้หลายคนทราบอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีเขาเลยทดลองครับอันนี้น่าสนใจนะครับลองฟังเคสนี้ดูที่บรอมโกฟเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับเริ่มต้นในเดือนสิงหาคม 2562 คือปีที่แล้ว 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงครึ่งที่คุณมาโรงเรียน คุณห้ามเด็กนำโทรศัพท์มือถือมาโอ้โหเรื่องใหญ่นะครับผู้ปกครองบางคนตกใจนะครับเรื่องใหญ่เหมือนกันจนกว่ากิจกรรมในโรงเรียนจะหมดนะครับเลิกเรียนก็แล้วแต่คุณเนาะคือเขาบอกว่าในฐานะอาจารย์ใหญ่เนี่ยคุณแดนมัวก็กังวลมากแล้วก็คิดว่าคงจะมีการต่อต้านค่อนข้างมากเพราะว่านักเรียนน่ะหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยติดเทคโนโลยีมากนะครับติดโทรศัพท์มือถือติดอะไรพวกนี้เยอะมาก แต่กลายเป็นว่าแปลกประหลาดมากครับ คุณแดนมัวบอกว่าเขาไม่เคยได้รับคำขอบคุณมากขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยเอง เจอหน้าเอง การส่งอีเมลจากผู้ปกครองนะครับ ที่ขอบคุณสำหรับการห้ามใช้โทรศัพท์ เขาบอกว่าลูกของฉันเนี่ยกลับบ้านมาจากโรงเรียนแล้วตื่นตัวขึ้นมาก มีส่วนร่วมกับการใช้ชีวิตที่ไม่ได้อยู่ในหน้าจอ แล้วดูมีความสุขมากขึ้น มีความสุขดีนะครับ โดยที่ไม่ต้องจับโทรศัพท์มือถือ และนักเรียนเหมือนมีสมาธิมากขึ้น ลูกเขามีสมาธิมากขึ้น เรียนรู้ได้ดีขึ้น พอรู้สึกว่าไม่ได้ถูกรบกวนนะครับ เพราะฉะนั้นโอ้ไม่น่าเชื่อครับ เรื่องนี้ทำให้ผู้ปกครองชอบมาก ที่สำคัญครับเขาบอกว่าปัญหานักเรียนทะเลาะกันหรือรังแกกันผ่านไลน์เนี่ย อันนี้ผมก็เพิ่งทราบนะครับ เด็กๆคงอาจจะมีเรื่องบูลลี่กันผ่านอินเทอร์เน็ตเนาะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญ คุณแดนโมเนี่ยเขาซื้อถุงเตรียมไว้ 200 ถุงเลยครับ ถุงที่เหมือนกับจะเป็นในเก็บโทรศัพท์มือถือครับ ถุงพลาสติกนะเนาะ แล้วก็มี Post-it จำนวนมากเลยแปะชื่อไว้อะไรแบบเนี้ย เพื่อที่จะยึดโทรศัพท์มือถือของเด็กที่ทำผิดกฎ คิดว่าต้องมีแน่ๆ ปรากฏว่า ได้รับแค่ 2 เครื่องนะครับ จับได้ 2 เครื่องใน 2 วันแรก จากนั้นก็ไม่มีอีกเลย เด็กขอบคุณโรงเรียนที่แบนโทรศัพท์มือถือ เขาบอกเลยว่าเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างแปลกนะครับ แต่มันแสดงให้เห็นว่าผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ย เราประเมินความกดดันและผลกระทบทางจิตวิทยาที่นักเรียนได้รับจากการเข้าสู่โลกออนไลน์ 24 ชั่วโมง ต่ำเกินไป เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ เป็นอีกด้านหนึ่งของเหรียญละกันเนาะ ว่าการศึกษาแห่งอนาคต บางทีเราอาจจะไม่ต้องออนไลน์ตลอดเวลาก็เป็นไปได้ เข้ามาอยู่ในชีวิตทั่วไป ใช้ชีวิตนอกออนไลน์บ้างนะครับ และผมชอบประโยคท้ายๆของคุณแดนมัวมาก เขาบอกว่าตอนนี้มิตรภาพของพวกเขาได้กลายเป็นความจริง และก็เป็นมิตรภาพที่ทรงคุณค่าที่ไม่ได้อยู่แค่ในโลกของออนไลน์ สวัสดีครับ
And that's the secret sauce.
ถ้าคุณชื่นชอบ The Secret Sauce episode นี้นะครับ ก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆคุณต่อด้วยนะครับ และคุณยังสามารถติดตาม The Secret Sauce ได้ใน Spotify SoundCloud Apple Podcast Podbean Joox YouTube และ Podcast Player ที่คุณใช้อยู่นะครับ และอย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage The Secret Sauce เข้ามาติชมเข้ามาพูดคุยกับผมได้เลยนะครับ